อันนี้ไม่เกี่ยวกับธนาคารพาณิชย์ที่ออกในนามสมาคมธนาคารไทยเมื่อวาน
อันนี้จะเป็นสมาคมสถาบันการเงินของรัฐค่ะ
คือจะเป็นออมสินธกสธกสทอสธกส เอ็กซิมแบงก์
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สมาคมสถาบันการเงินของรัฐขานรับนโยบายรัฐบาลโดยยังไม่ต้องเรียกมาเลย
ประกาศลดดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยเหลือลูกค้ารายย่อยและกลุ่มเปราะบางค่ะ
อืม
ก็ไล่เลียงเลยนะคะ บอกตามที่รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐามีนโยบายช่วยเหลือบรรเทาภาระลูกค้ารายย่อยและกลุ่มเปราะบาง
อืม
ที่เดือดร้อนได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจที่ยังฟื้นตัวไม่เต็มที่ในขณะนี้นั้น
อืม
ผู้อำนวยการธนาคารออมสินคุณวิทัยรัตนากรค่ะในฐานะประธานกรรมการสมาคมสถาบันการเงินของรัฐ อันนี้คือแบงก์ของรัฐนะคะ บอกว่าในการประชุมกรรมการสมาคมซึ่งประชุมกันไปแล้วเมื่อวานนี้
อืม
ที่ประชุมมีมติร่วมกันในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เพื่อช่วยเหลือลูกค้ารายย่อยและกลุ่มเปราะบางตามนโยบายรัฐบาล โดยธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย และบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม
รวมถึง
ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย
ร่วมกัน
ลดอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงสำหรับลูกค้ารายย่อยทุกกลุ่มลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
ทุกกลุ่มเลยใช่ไหม
ทุกกลุ่มลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายย่อยหรือ MRR
ค่ะ แล้วก็
อัตราดอกเบี้ยตามประกาศและอัตรากำไรอ้างอิงสำหรับลูกค้ารายย่อยชั้นดีหรือ เอส พี อาร์ ลด ศูนย์จุดสองห้า
เริ่มมีผลตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมและเป็นระยะเวลา หก เดือนก็จะเหมือนธนาคารพาณิชย์เลยค่ะ
ไม่เหมือนดูไงว่าเหมือน
อ่ะ เริ่มวันที่หนึ่งเหมือนกันป่ะคะ
ไม่เขาบอกเลยกลุ่มย่อยทุกกลุ่ม
อ๋อ แต่ข้างบนเขียนว่าลูกค้ารายย่อยและกลุ่มเปราะบางอะค่ะ
เอาเหรออ้าวอีกข้อหนึ่งที่ไม่เหมือน
<laughs> ค่ะ
สมาคมธนาคารไทยเอกชนเขายังไม่กำหนดเวลา
เขาบอกภายในเดือนพฤษภา
ไม่เขาไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่ได้พูดกำหนดเวลา มีเหรอ
มีที่เราคาดการณ์ไงคะ
มีไหม
นี่ไง
ภายในเดือนพฤษภาใช่ไหม
เป็นแหล่งข่าวของสมาคมธนาคารไทย
แล้วเขาพูดไหมมันแหล่งข่าว
<laughs> แหล่งข่าวบอกว่าจะเริ่มเดือนพฤษภาคม
มันคือแหล่งข่าว
แต่ไม่รู้เริ่มวันไหน
อ้าวแต่นี้แถลงเขาบอกเลยเริ่ม
หนึ่ง พฤษภาคมระยะเวลา หก เดือนค่ะ
ธกสล่ะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
จะร่วมลดอัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกค้ากลุ่มเปราะบางลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก เดือนด้วยเช่นกัน เนื่องจากว่ามีการพักชำระหนี้เกษตรกรไปก่อนหน้านี้แล้ว
อืมอ่ะท่านผู้ชม อันหนึ่ง สมาคมสถาบันการเงินของรัฐและธนาคารสมาชิกตระหนักถึงภาระต้นทุนการเงินของประชาชน และสภาพเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวในขณะนี้
โดยสมาคมพร้อมสนับสนุนการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจและมาตรการทางการเงินต่างๆที่จัดทำขึ้นเพื่อบรรเทาภาระและช่วยเสริมสภาพคล่องในครัวเรือน
อืม
ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อ้าว ท่านผู้ชม อันนี้ สนับสนุนรัฐอย่างเดียวเนี่ย ถ้าของสมาคมธนาคารไทยอ้างแบงก์ชาติด้วยนะ
อ่า
สนับสนุนแนวทางของแบงก์ชาติมันมีความเกรงใจอยู่นะ
ใช่จะมีคำอยู่
คือถ้าฟากแบบดุเดือดสักนิดหนึ่งโอ้ลดอย่างนี้ก็เหมือนกับแบงก์ชาติเสียหน้าไหม ไม่นะเพราะท่านผู้ช่วยซึ่งตอนนี้ท่านขึ้นเป็นรองท่านปิติดิษฐศิรทัศน์ท่านบอกนะ สนับสนุนก็เป็นเรื่องดีนะแต่มันจะเป็นเรื่องกลไกตลาด บังเอิญกลไกตลาดเข้าไปคุยกันในนามสมาคมตอนนี้เหลือแต่ว่ากี่โมง
อืม
แล้วคำนิยามคืออะไร เราก็ต้องรอดูว่าใครจะได้รับประโยชน์โพดผลตรงนี้น้องไบร์ท
อืม
ใช่ไหม เดี๋ยวรอดูกัน